ไลฟ์ครั้งที่แล้วเลย ทั้งสองคนจำกันได้ไหมคะว่าไลฟ์ครั้งก่อนเรามีเกมทายใจ แล้วได้ไป 3 คะแนน
อืม อืม
แล้วก็มีขนม
<laughs> ครั้งนี้ ใช่
อ๋อโอเค
จำขนมได้ดี
ใช่ค่ะ ครั้งนี้นะคะจะกลับมาให้ทั้งสองคนนะคะ เล่นทายใจกันอีก ลองดูว่าจะได้มากกว่า 3 คะแนนหรือเปล่า
อืม
好，上一次的直播呢，就是他们有比赛，然后拿到了3分。这一次呢，会有一个活动，然后也要看看这一次我们的小比拼会不会比上一次的得分会更多呢？
อันนี้นะคะมีอุปกรณ์นิดนึงค่
好，
ออก
ะ
来上
มาครับ
ช่วยระวังปากกานะคะ
道具。
มา อันนี้
ดูถ้าจะต้องมีการวาดรูปเกิดขึ้นนะครับเนี่ย
啊，是不是？
ไม่ค่ะไม่ขนาดค่ะ
麦说是不是要画画呀？
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการถามแบบง่ายๆ ก็คือเดี๋ยวครั้งแรกนะคะ จะให้พี่อาโปทายของพี่ไมค์ก่อนเนาะเพชรจะถามให้เลือกระหว่าง อันนี้กับอันนี้แล้วพี่อาโปตอบออกมาเลย ส่วนพี่ไมค์นะคะ เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปก่อน
อ๋อ โอเค
อ่ะพร้อมนะคะ
ให้ตอบแบบจากปากเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อได้ครับ
อ่ะให้พี่เลือก
แต่เพชรขออนุญาตพูดเป็นภาษาจีนและแปลไทยเลยแฟนๆจะได้
ได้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 
ได้ครับ
ฟังและเข้าใจเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ喜欢清迈还是普吉ชอบเชียงใหม่หรือว่าภูเก็ตคะ
เชียงใหม่ครับ
อ้าวยังเขียนไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้ย
อ้าวอ๋อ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 เขียนก่อน
ใช่จ้ะ ไปต่อเลยดีกว่าค่ะข้อที่2นะคะ
ใช
เป็นการท้าทายพี่ไม้มาก
่
<laughs> ข้อที่2ค่ะ喜欢海鲜还是泰国东北菜อาหารทะเลหรือว่าอาหารอีสาน
อาหารทะเลครับ
อ๋อ
yeah โอ้ย
海鲜ต่อไป
อ่านออกไหมครับ อ่านออกไหมครับ
ข้อที่3นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ
ผิดนะ
พี่ไมค์เนี่ย喜欢鬼片还是古装剧ชอบหนังผีหรือว่าหนังพีเรียด
พีเรียดครับ
อ๋อ古装剧
ถูกต้องครับ
ไหนมาดูคำตอบจากพี่ไมค์หน่อยค่ะ ถูกต้องหรือเปล่า
啊，我们来看看麦写了什么呢？啊，第一个他写的是
อ่า อายลายมือมากเลยตอนนี้ ตอนนี้อายลายมือมากเลย
เข้าใจว่าต้องเขียนเร็วมาก
第一个他写的是清迈，第二个呢写的是
อีสาน
อีสาน，就是泰国东北的食物，然后第三个写的是
อีสาน
หนังพีเรียด
หนังพีเรียด
古装剧。
ครับ
อ่า
แน่อ่า
ผม
ถูกไป2ข้อนะคะ ผิดไป1 ข้อ
สองข้อ ครับ
อาย
โอเคค่ะ
就是两个对了，然后有一个是没对。
ค่ะ มาสลับกันบ้างค่ะ ทีนี้ค่ะจะต้องเป็นพี่ไมค์ไทยของพี่อาโปบ้างนะคะ พี่อาโปต้อง
交换一下。
เขียนให้ไวนะคะ
โอเค
มา
<laughs> พร้อมนะคะ ข้อแรกค่ะ พี่อาโป喜欢日出还是日落พระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ขึ้นครับ โอ้ลืมโทษทีเขียนก่อน
อ่ะข้อที่2นะคะอาโป喜欢椰子冰淇淋还是泰式奶茶ไอติมกะทิหรือชาไทยโบราณ
ไหนดูสิ
โอ้ยแอบดูเลย
อ๋อกะทิครับกะทิ
<laughs> อ่า刚才พี่ไม้说椰子冰淇淋
อ่ะบัง
第三个พี่อาโป喜欢画画还是拍照ชอบวาดรูปหรือว่าถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
<laughs> พี่ไม้ 说
ถูกไหม
พี่แม่ 说拍照，喜欢拍照呀。
拍拍照
อ่า
โอเคมาดูคำตอบกันหน่อย
我们来看一下他们的答案哦。第一个啊，答对了，阿波写的是他喜欢日出。对了，第二个呢是回答的是安迪爽科
อ่า
อันที่สองคือกะทิครับ
กะทิค่ะ
กะทิกะทิ
啊，
กะทิกะทิ
กะทิกะทิไม่ใช่
椰子汁也是对的。
กระทิงมั้ยเนี่ย
กะทิ
กะทิกะทิกะทิ
กะทิกะทิกะทิ
然后第三个呢是
อันที่สาม
อันที่สามคือ
照片
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
拍照，嗯，
ถ่ายรูปผมเขียนก่อนเขาตอบนะ
哦，阿波先写出来了，在他回答之前，他先写出正确的答案了，非常棒，很有默契。
อ่าสรุปว่าเกมในครั้งนี้นะคะพี่อาโปชนะค่ะ
啊，阿波赢了，
โอเคค่ะ
太有默契了，阿波真的是非常的棒
อ้าวคนไทยชนะ
<laughs>
呀，
อ้าวพี่เข้าใจอีกแบบหนึ่ง
ใช่
全答对了。
ไม่เป็นไร
โอเคค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
สนุก